เรียกว่าอยู่ช่วยทีมชาติไทยมาหลายเดือนเลยนะครับสำหรับนักสถิติชาวญี่ปุ่นนะครับ คุณชินโยชิดะ โดยเจ้าตัวเนี่ยมาช่วยทีมชาติไทยในเรื่องราวของสถิตินะครับ การตบทำสถิติเท่าไหร่การบล็อกทำสถิติเท่าไหร่เสิร์ฟไปหาคนนี้ทำสถิติเท่าไหร่ blah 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 นะครับผม แล้วก็ช่วยซ้อมให้กับทีมชาติไทยด้วย ขอบคุณจริงๆนะครับ โดยคุณชินโยชิดะนะครับ ได้โพสต์ข้อความซึ้งๆประทับใจเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอดมินก็จะขออนุญาตแปลให้ฟัง ขอบคุณนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีขณะที่ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย ผมเองไม่คิดว่ามาช่วยทีมชาติไทยแล้วจะได้มิตรภาพที่ดีแบบนี้ ผมรักทุกอย่างที่เป็นประเทศไทยครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปชีวิตใหม่ของผมจะเริ่มต้นอีกครั้งในสถานที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อน คาดว่าคุณชินน่าจะไปที่ไหนสักแห่งนะครับ โพสต์เป็นรูปโลกนั่นเอง ก็น่ารักมากๆนะครับ ในขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย แอดมินจะโฟกัสที่บีมนะครับ พิมพิชยาโกกราม ซึ่งบีมเนี่ยเคยเล่นให้กับสโมสรคุรุเบะนะครับ เป็นสโมสรเดียวกันกับคุณชินโยชิดะที่ทำงานอยู่ที่นั่น โดยบีมพิมพิชยาโคกรามนะครับ ได้พิมพ์ไปว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยทีมชาติไทยค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็ติดแท็กไปที่คุณชินโยชิดะนะครับผมน่ารักมากๆนำมาฝากทุกคนกัน มิตรภาพดีๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ